สวัสดีครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ต้มมาม่าพี่น้องต้มมาม่า
อืดเลย
ตำบักม่วงตำบักม่วงพี่น้องตำบักม่วง อืม แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ตำบักม่วง บักม่วงแก้ว ทอดไส้กรอก เมื่อเดียว มันหลายเนาะ
สอง ยังเบิด แล้วแต่แกน
ตำบักม่วง
อืดเร็วเนาะ
มาม่าอยู่เด้อ
อืม
อืม
เออกินกันไป แซ่บตำมะม่วง หอมหอมแก้ว
จ้างของลกแห้ง
อืม
อะไรยังลกแห้ง
อืม
ยำตามผ้างาหัก อ่า
อืมน้ำหน่อย
สำคัญกินสุกทำงานที่หาก่อน
อืม กินสุกไปปากยายนอม นอมยายจวบ
ไส้กรอกกาฬสินธุ์
กรอบอีสาน อร่อยเจ้านะ นอกเราหมากอะไรนะก็ แทนน้ำตาล อยู่โคนอะ ตำใส่มะม่วงอย่างอร่อยเลย หากใสๆก็เรียกอะไร
บาง เออนั่น
จำไม่ได้เรียกยากเลย ไม่รู้เรียกอะไรเนาะ ตำใส่แซ่บแซ่บ ใส่น้ำตาลใส่มาอันนั่นแทนมันหวาน อยู่โคน ต้นต้นสาหน้าห้าโลโล
ยกมาเนาะ
หลุดก็ผมเอาไปตำแตงม่วงแซ่บ หากใสๆของเจ้าจำชื่อบ่ได้ อยู่โพ้นเฮาโพ้นกลางนาซ้ำสา ขายเฮา มักสิแหกบ่วะ แม่ แซ่บพอกันก็ส้มตำเลย ตำบักม่วงก็เขาพี่น้องเอ้ยแซ่บ
น้องเคยกินบ่ตำม่วงของเขา
หวานเจ็บเลย สมปลาไหลหอมแดง ตำใส่หอมแดงแซ่บ
บักเบือบ่บักอัง
ไม่ใช่ จำไม่ได้เลย ต้องไปถามลุงป๋อง <laughs> ลุงป๋องเซียนเขาเอาทุกวัน จะตำไก่อีอิ๋ว
บักแฮด
เอ้ย คิดว่าบักแหกอยู่ เรื่องพ่อเอิญบักแหกบักแหกตาบุญ
บักแฮดเนาะ ตำทั้งม่วง ลูกใสๆอ่ะ
อืมบักขี้แหก
อยู่พ่น
ใช่
ทั้งทั้งทั้งเที่ยว
ใช่ คือโตหันเลยอมนอนเว้น เกี่ยวกับแล้วนอนเว้นห่มซ้ำสา กกอก
เบิดแล้วจะ มันสูญพันธุ์
เอาไถทิ้งแล้ว ต้นมะม่วงยังไม่เหลือ
มันก็ตายวะ
เจดบอกว่าไม่เหลือแล้วถ่ายคลิป ตายตั้งนานแล้ว เหลือแต่คู่สาน้ำน้อยๆ แม่ปลูกไว้เยอะอยู่คงไม่มีใครรดน้ำ
หากมัน
ต้นมะนาวต้นมะม่วงอยู่คู่สาทั้ง ทั้งทึ่งก็มีต้นม่วง
หากมันลอย
ใช่มีใครรดน้ำไหม
หากมันลอยมันก็ตาย
มานานละ
ต้นม่วงต้นมะเขียบ
ยัดแกงม่วง ตำบักม่วง ตวงวัดไอ้ตำบักม่วง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้สู่ทุกคนที่เดี๋ยวจะเอาผมมาเป็นยามพี่น้องมาพี่น้องมามีมาเป็นยามมาพี่น้องเด้อเอาแสงหลังพี่น้องเนาะ วันนี้ได้ ทำได้แล้วพี่น้อง มากินกินไปแซ่บได้เป็นมัน เอาวิ่งเอาพี่น้อง วันนี้
ไปเลยพี่น้องอิ่มแล้วขอบคุณขอบคุณครับ ที่เขารับชม เมนูวันนี้ก็ต้มมาม่า ตำบักม่วง ครับ ทอดไส้กรอกครับพี่น้องนะ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ